ข้อต่อมานะคะ โรงงานผลิตสบู่แห่งหนึ่งผลิตสบู่ก้อนใสรูปแบบกล่องกล่องละหนึ่งก้อน พบว่าความน่าจะเป็นที่เกิดความผิดพลาดผลิตกล่องที่ไม่มีสบู่ก้อนออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ถ้าสุ่มตัวอย่างกล่องสบู่มา สิบ กล่อง ความน่าจะเป็นที่กล่องสบู่จะไม่มีสบู่น้อยกว่า สอง กล่องเท่ากับเท่าใด สูตรนะคะก็คือ n เลือก r p กำลัง r q n ลบ r n เท่ากับ สิบ p เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง q เท่ากับ หนึ่งลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าแปด p x น้อยกว่า สอง เท่ากับ p x เท่ากับ ศูนย์ บวก p x เท่ากับ หนึ่ง เท่ากับ สิบ เลือก ศูนย์ คูณ ศูนย์จุดศูนย์สอง กำลัง ศูนย์ คูณ ศูนย์จุดเก้าแปด กำลัง สิบ บวก สิบ คูณ ศูนย์จุดศูนย์